สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 65 นี้นะคะ จะมีข่าวดีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณไพ่ใบแรกได้ไพ่เทพพระพุทธค่ะ เทพพระพุทธเนี่ยเป็นเทพแห่งวาจาการค้าและพาณิชย์นะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร การเจรจา การประชาสัมพันธ์ งานที่ต้องติดต่อพบปะผู้คนการเดินทาง การค้าการขายทุกรูปแบบรวมถึงงานออนไลน์โดดเด่นมากค่ะ แล้วก็จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การเจรจาติดต่อการประสานงานนะคะ จะเป็นเรื่องที่ นำความสุข แล้วก็นำเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับวาทศิลป์ในเรื่องของการใช้คำพูดโดยตรง เพราะฉะนั้น พูดดีดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ยิ่งเราพูดในเชิงสร้างสรรค์นะคะ มันจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองค่ะ เรียกว่ามีวาจาเป็นทรัพย์ก็ว่าได้ค่ะ ไพ่พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ปัจจุบันนี้คุณมีความกังวลใจในเรื่องของการแบกรับภาระอะค่ะ เป็นคนที่แบกรับภาระหนักนะคะสำหรับครอบครัว สำหรับลูกน้องบริวาร มีความรับผิดชอบสูง อบอุ้มช่วยเหลือคนที่เขาลำบากอะค่ะ เทพสุขแต่ว่าตัวคุณเองก็มีความสุขค่ะ สุดท้ายแล้วในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายนะคะ คุณจะสามารถผ่านไปได้ แต่ว่ามันผ่านได้ด้วยเหตุและผลนะคะ เพราะว่า จะโดดเด่นในเรื่องของการค้าค่ะ การค้าการทำธุรกิจรายได้จากอาชีพที่ทำให้คุณมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามา คือถ้าคุณทำงานประจำอะค่ะ มันก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเงิน แต่ว่าชุดนี้ทำงานประจำอย่างเดียวคงไม่พอค่ะ ควรจะบุกเบิกอาชีพเสริมทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ เน้นในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถ ใช้วาทศิลป์ ใช้ความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ บวกกับสิ่งที่คุณรักทำแล้วมีความสุข มันจะตอบโจทย์รูปแบบการใช้ชีวิตของคุณในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ รวมถึงชีวิตรักชีวิตคู่ คือเมื่อการงานดีขึ้น การเงินดีขึ้น ความรักคู่ครองนะคะ สิ่งดีๆก็ตามมาค่ะ ใบสรุปเทพสุขหมายถึงความสุขสมหวังในทุกๆด้านค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใบแรกเทพพุทธโดดเด่นและสำคัญกับคุณมาก คำพูดวาทศิลป์ค่ะ การค้าการขายค่ะ ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากความฟุกค่ะ ความสำเร็จมาจากความมุ่งมั่นและลงมือทำไพ่เทพพุทธเนี่ยค่ะยังมีการเตือนในเรื่องของการขาดความมั่นใจ ความลังเลความกังวลใจในความรู้ความสามารถของตัวเองค่ะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไฟบังคับอะค่ะ มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบที่สูงที่คุณต้องแบกรับอะค่ะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเกิดการปรับเปลี่ยนหรือว่าเรียนรู้นะคะ พัฒนาศักยภาพความรู้ของตัวเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วถ้าคุณพัฒนาความรู้เพิ่มขึ้น คิดวิเคราะห์วางแผนและลงมือทำค่ะ เทพศุกร์คุณจะประสบความสำเร็จ มีความสุขสมหวังสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ